สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่อง เทพศาสตร์ เอ้ย อะไรนะ OPTY อะไรพวกนี้เนาะ นั่นแหละ ผมก็ มาอยู่ในป่านี่แล้ว ป่าอะไรไม่รู้เสือเฮ้ย เสือเสือเสือ เฮ้ย เสือหนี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 มันอะไรนะ อย่าอย่าอย่านะอย่านะ มาดิมาดิมา มาดิ มาดิมาดิ โอเคตายหนึ่งตัว เกือบตาย กินก่อน โอเค เราจะมาอาศัยอยู่ในป่านี้กัน มันมีความอันตราย แต่ขอตัดไม้ก่อน ตัดไม้ก่อนเลย ขอให้รอดก่อนเอาไปทำอาวุธที่มัน แข็งแกร่ง ให้มันแบบว่าเอาไปจัดการ monster ได้ จัดการอะไรพวกนี้ได้นะโดน หนังเสือนี่ไปทำอะไรได้นะจำไม่ได้แล้ว ครับโต๊ะมา เป็นซีซั่น2สำหรับ แมปแบบนี้นะทุกคน ผมจะมาชีวิตรอดในป่าแบบนี้กัน เพราะว่า ผมกะว่าจะเอาชีวิตรอดอย่างนี้อะไรอุ้ยหนาม เป็นหนาม ไม่ดรอปอ่ะ นี่อะไรนะ มอส เก็บไปด้วยละกัน ครับ โอ้ป่านี้เยอะจังเลย ไปต่อค่ะแกะก่อนไม่เอา เพื่อเอาคนแกะตีนอนนะทุกคน เฮ้ยต้นกล้วย เฮ้ย น่านะ โอเค ต้องดูก่อนว่าทำยังไง ทำที่นอนแบบเสือยังไง สองคนแกะสองอันได้ ว้าย ไอ้นี่มาอีกแล้ว
ที่ถามขายแบบแล้ว
ไอ้นี่มาอีกแล้ว มาดิมาดิ
ของแมวแฟน
อ๋อทำไมตายง่ายจัง
เออ บอกว่ากงสุลแจ้งมาภายใน3 วัน
ทำขวานอีก
เข้าเลย
ต้องหาหิน มาก่อน ขวานต้องตัดไม้ ได้มาสามอัน
ก็โทรเสร็จแล้วกี่3
โอเค
วัน
ได้แล้ว เดี๋ยวต้องไปทำแกะตัวนึงก็จะมาทำเป็นเตียงนะทุกคน
โอ้แต่ว่าก็ชวนเขาเข้าไปแล้วเสร็จแล้วนะ
จำได้เห็นแกะแต่ตอนนี้เป็นไง จะตายจะตาย จะตายโอเค
เออมัน
ป่านี้มันก็อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย
ระวัง
ไม่น่าคิดมาก่อนเลยว่าผมจะต้องมาอยู่ในป่าแบบนี้
ฉีดพวกหมออะไรก่อน
โอ้นานๆที่จะได้เล่นแบบนี้เนาะ
ได้ได้
ทำได้แล้ว ต้องไปขุดหินอีก หาหินแถวนี้ก็กัน
ต่อให้มันกิน ไม่ต้องกิน
สูง
เดี๋ยวกินทีเดียวเลยไม่ต้องกิน
โต๊ะนี่ไงจะเจอแล้วหิน ตรงนั้นมีหินไหมนะ ไม่แน่ใจนะทุกคนเพราะว่าแอ่งน้ำเนี่ยมัน จะเป็นลึกนิดหน่อยอาจจะมีหิน แถวนี้มีขนแกะเยอะจังไม่แน่อาจจะมี เสือ นี่ไง หิน ขุดไม้ได้สองอันก่อนแล้วกัน ได้สองอันแล้วทุกคน ครับ โอเค เราก็จะไปคราฟกัน แป๊บตี หาย ใหม่แล้วไม่แหละ
เออสองเกม
จะบอกให้ป่านี่แหลกมากเลยนะทุกคนใช่ ก็จะแสงเงานี่ ไม่ควรตัดนะทุกคน
โอเค
ปิดหมอก นี้แล้วกัน ยืนยันปิด เดี๋ยวมันแหลก บอกเลยแหลกมาก โอเค ลื่นขึ้นเยอะเลย ไปที่จุดเกิดของเราเองก่อน ป่าแห่งนี้มันก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ย
ยิ้มยิ้มยิ้มทุ่งแต่ห้องไหนไม่ทำ
เอ้าตัวคราฟอยู่ไหนละ เฮ้ยตัวคราฟหาย ตรงนี้ตรงนี้ เอาเสือป่ะ ตกน้ำไปเลย ที่นี่เสือเยอะพอสมควรตัดไม้ก่อนนะทุกคน ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะทุกคน ผมว่า ซีซั่นนี้อาจจะยาวที่สุดเลยก็ได้อาจจะเป็น10ไม่ใช่10ดิ เป็น50ซีซั่นเรียกไป50ตอนเลยก็ได้นะทุกคน มาดูกันว่าจะยาวแค่ไหน จบ โอเคได้ไม้มาสมควรแล้ว แปรรูป โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า ฉันต้องเอาเก็บของไป สู้กับไอ้นี่นะ เหนื่อยใจจริงๆเลยไอ้พวกนี้ ขุดหิน นี่ต้องเอาอันนี้มาก่อน ตัดไม้ รู้มาเลยไม้แบบนี้มัน ไม้ป่าดงดิบ ไม่สนใจ เดี๋ยวผมจะลองสำรวจดูก่อนว่ามีอะไรไหม ต้นกล้วยเก็บไปเยอะๆเลยแล้วกันเอาไปปลูกได้ หรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้มันปลูกไงนะทุกคนเก็บไปก่อนแล้วกัน ว้าว ยอดเลย ลึกเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ อะไรเนี่ยถั่วสีน้ำตาล ต้องเก็บปั๊บ ถั่วสีน้ำตาลทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะทุกคน ก็เก็บไปก่อนแล้วกัน ต้นกล้วยอีกแล้ว ใช่ไหมต้นกล้วยนี่ไง ปั๊บ เอาไปเทม จำได้ว่าเอาไปเทมลิงได้นะ กลางคืนมันอันตรายเราต้องนอน แต่ก่อนที่จะนอนต้องหาพื้นที่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่สนใจใยดีเลยเหยียบไว้มั่วเลยนะ ต้องไปดู ป่านี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเราจะ ผมรู้ละ วิลิง ระวังนะอย่าไปอยู่ใกล้มันมันจะขโมยของเราได้ นี่อะไร พุ่มไม้เอาไป อย่าไปอยู่ใกล้ลิงนะมันจะขโมยของได้ เอาไปทำกับดัก เยอะเลย จะมืดแล้ว รู้แล้ว นี่ ครับ นอนงามงาม โอ้ย เดินอย่างแจ่มใส เฮ้ย ขายของแล้วเหรอ อาสัตว์
มา
ถ้าเสือมันอันนั้นถ้ามันเสือมันขี่ได้ก็ดีนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาพื้นที่สำหรับสร้างบ้านกันเถอะ สร้างบ้านต้องเป็นต้นไม้ใหญ่ๆ ที่ใหญ่ๆแล้วก็สร้างบ้านบนต้นไม้ความคิดดีๆ ทำไมมันมีอะไร ในป่านี้จะบอกมันอันตรายมากเลยนะเนี่ย ที่ผมไม่ค่อยเล่นแบบเอาชีวิตรอดผจญภัยนี่เพราะว่ามันอันตรายนะทุกคน เราจะเจออะไรบ้างก็ไม่รู้ เฮ้ยขุดหินตรงนี้เลยกันดีกว่า ถ่านด้วย เดี๋ยวขอทำที่ขุดหินแล้วค่อยขุดถ่านแล้วกันนะทุกคน อย่างน้อยเราก็ต้องหาที่อยู่ให้ได้ คลิปนี้อาจจะ ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่หาพื้นที่สำรวจพื้นที่หาทรัพยากรอะไรพวกนี้ทุกคน
เนาะ
เดี๋ยว โอ เค
ไปป่ะ
ขุด มีแค่เดียวเหรอ น่าจะมีอีกนะนี่ไง มีอีกแล้ว
เดี๋ยวมา
ขุด
นี่อะไร
ขุด
เนาะไม่เสือวันเสาร์
โอเค เราจะไปผจญภัยกันเลยนะทุกคนไป
ใส่เสื้อผ้า
ในป่านี่อันตรายมาก
วางไว้ไปเลย
เราอาจจะต้อง
อัปปู
หาพื้นที่สำหรับอยู่ โอ้ย
ใส่เสื้อผ้าเสร็จก่อนอย่าเพิ่ง
ขุดออกเลย
ไปไปไป
อันตรายมากเลย
ไปใส่เสื้อผ้าเสร็จก่อน
เราจะบ้านนี่อันตรายมาก ดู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 
พูดเรื่องไหมปูนี่นี่เข้าไป
ดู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  แต่ไม่เราจะต้อง ต้นกล้วย ต้นกล้วยแล้ว ต้นกล้วยแล้ว นี่ถ้าเราขุดนี้อย่างยาว เอ้า ไม่ได้กล้าไม่ได้กล้วยด้วย ไม่เป็นไร รับโอเค
กังฟู กังฟู กังฟูกัง
โอเค
ฟูกัง
หาต้นไม้ใหญ่ๆเลย
กังกังฟู ไปอย่างนี้แหละแอบไปกันหาไม่เจอ
ตรงนี้เป็นเหว
โบพักสายตาบ้างลูกโบ
ใช่แล้ว
โบ
โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นี่นะคนวันนี้ไม่มีอะไรมากเลย